สวัสดีจ้า วันนี้จะพามากินข้าวหลามจ้ะ เผาเมื่อวานซ้ำกระบอก นี่จ้ะ เป็นข้าวหลามหมูจ้ะข้าวหลามหมูใส่หมูสามชั้น อันนี้เป็นข้าวหลามแล้วก็ใส่ถั่ว ใส่พวกถั่วต่างๆอ่ะจ้ะ มาจ้ะ เรามาพากินกัน นี่เอาไว้ ลมแรงมากเลย มีหมายอยู่3ท่อนจ้ะ ทำข้าวหลามหมู2กระบอก แล้วก็ทำข้าวหลามถั่วกระบอกหนึ่ง ไม่รู้เยื่อดีหรือเปล่า นี่เป็นข้าวหลามถั่วจ้ะโอ้ นี่จ้ะ ข้าวหลามถั่ว <laughs> ดูเนี่ยจ้ะเครื่องแน่นๆเลยจ้ะข้าวหลาม โอ้ดู เครื่องแน่นๆเลยจ้าใส่ถั่วเต็มพิกัด ใส่ลูกชิดด้วยนะจ๊ะ แบบตามใจฉันเลยตามใจชอบเลยจ้ะ ทำเองกินเองใส่เครื่องแน่นๆ โอ้โหมีทั้งถั่วแดง ถั่วเหลือง ลูกชิดถั่วดำถั่วลิสงจ้ะ <laughs> มองหาเขาไม่เจอเลยจ้ะ เป็นแต่แซ่บมากเลยจ้า ส่วนอันนี้เป็นข้าวหลามหมูจ้ะ ข้าวหลามหมูซ้ำชั้น นี่จ้ะใส่ถั่วลิสงด้วยจ้ะแล้วก็หมูซ้ำชั้น มาจ้ะเรามาชิมกันจ้า ชิมข้าวหลามหมูดิ ข้าวหลามหมูก็แซ่บจ้ะ ตอนเผาไม่ได้ถ่ายให้ดูจ้ะ ข้อถอนตักนะ อันนี้ใส่กะทิจ้ะ ข้าวหลามหมูนี่ไม่ได้ใส่กะทิจ้ะ ใส่ลูกชิดด้วยจ้ะ <laughs> ข้าวหลามแบบนี้หาซื้อที่ไหนไม่มี <laughs> เราจะทำเองเครื่องแน่นๆน่ากินมากๆเลย นี่ เนื้อลูกชิด อร่อยมาก อร่อยทุกคำ ลมแรง เครื่องแน่นๆ ข้าวแต่เมื่อวานจ้ะ ข้าวหลามหมูสามชั้น อันนี้ไม่ได้ใส่กะทิไม่ได้ใส่น้ำตาล ใส่แต่หมูสามชั้น แล้วก็ถั่วลิสงจ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหม้ ฟิน อร่อยสองอย่างเลย ดูแต่ละคำ เครื่องแน่นๆ เดี๋ยวเก็บไปกินต่อนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า